ไหนพาแม่อ้อยไปดูเป็ดหน่อยสิ อันนี้เขาเรียกเป็ดอะไรอะลูกเป็ดสีดำมันอะ
เป็ดสีดำเป็ดไข่
เป็ดไข่
ครับ
โอ้
เป็ดตัวสีขาวเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดเทศ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เป็ดเทศ
แล้วทำไมหนูให้เขามาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่า มันจะได้ไม่จิกกัน
ได้ไม่จิกกัน
ให้มันมาอยู่จะได้ชินด้วยกัน
อืมจะได้ชินด้วยกันแล้วเขาสามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้ไหม
สองสองตัวนี้สามารถผสมกันได้
สองตัวไหนไอตัวขาวนั่นเหรอ
ตัวขาวสองตัว
ตัวขาวสองตัวผสมกันได้ เป็นตัวผู้กับตัวเมียเหรอ
ครับ ครับ
หนูซื้อมาตัวเท่าไหร่ลูก
เออตัวเมียใกล้ไข่แล้วตัวละร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ตัวผู้ ตัวผู้ตัวละร้อย
ตัวผู้ตัวละร้อย อ่าเก่งจัง แล้วแล้วเป็ดเอบ้านนะนานไหมกว่าจะออกไข่ กี่เดือนรู้ไหม
เออหลายเดือน
หลายเดือน แล้วหนูให้กินอาหารอะไรอะลูก
นี่
ไหนอาหารเขา
หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวค่อยให้ตอนเย็น
ค่อยให้ตอนเย็น
ผสม ลำกับหัวหารแล้วก็หญ้าหวาน
หญ้าหวานหนูไปหามาจากไหน
นี่
ปลูกเอง
ครับ
แล้วหนูทำยังไงอะหญ้าหวานถึงจะให้เป็ดกินได้
สับเอา
สับเอา
สับแล้วก็ผสมกัน
ผสมกับอะไรครับ
ผสมกับลำหัวหาร
โอ้ผสมกับลำหัวอาหาร แล้วเป็ดกินดีไหม
ดี
แล้วมีอาหารอย่างอื่นไหมนอกจากหญ้าหวาน
เขาก็จะหากินของเขา
หากินของเขาเอง
ถ้าเขาเบื่ออาหารนี้แล้วเขาก็จะหาเขี่ยไส้เดือนกิน
โอ้จะหาเขือ เขี่ยไส้เดือนกิน
เมื่อคืนก็เมื่อคืนตอนฝนตกเขาก็หาเขี่ยกิน
เหรอไส้เดือนมันจะออกมาใช่ไหมลูกเวลาฝนตก
ใช่ แล้วเขาก็เอาปากเขี่ยดินหากิน
เอาเอาปากเขี่ยดินหากินแล้วสองตัวนั้นหนูซื้อมาตัวเท่าไหร่ไหนไปดูสิ หนูซื้อมาตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้ารวมสองตัวเลยสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท แล้วเป็นเงินของใคร
เงินของหนู
นี่ โอ้เงินของหนูใครให้หนู
เก็บเก็บทั้งอาทิตย์เลย
เก็บทั้งอาทิตย์เลยโอ้ยทำไมเก่งจัง
เอง
แล้วเป็ดสีดำล่ะเป็นเงินของใคร
เงินของ เงินของนาย
ของนายจากออมสินหรือเปล่า แกะออมสินหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ดูสิ เป็ดเทศตัวผู้กับตัวเมีย แล้วเมื่อไหร่เขาจะผสมพันธุ์กันน่ะลูก อีกนานไหม
อืม เขาก็เขาน่าจะผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วก่อนซื้อมา
อ๋อนี่
เพราะว่าเพราะเจ้าของเขาบอกว่าตัวเมียมันมันท้องแล้ว
โอ้ตัวเมียท้องแล้ว
อีกหนึ่งเดือนเขาจะไข่
อีกหนึ่งเดือนเขาจะขายจะแล้วค่อยจะฟักเป็นตัวออกมาใช่ไหม
ใช่ เป็นลูกวิ่งเล่นในนี้
อืม นี่
ใช่
อืม หนูชอบเลี้ยงเหรอลูกหนูถึงซื้อมาหนูชอบเลี้ยงใช่ไหม
เวลาเวลาเหงาเหงาก็มานั่งเล่น
นี่เวลาเหงาเหงาก็มาดูเป็ด
ค่ะมานั่งตรงเก้าอี้ตรงนี้
นี่
นั่งดู
แล้วใครเป็นคนผสมอาหารให้เป็ดกิน
หนู
นี่ ก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมหนูผสมอาหารนะลูก
ใช่ ถ้าถ้าลืมผสมก็ให้ยายผสมให้
นี่ เอาแล้วถ้าถ้าฝนตกแล้วจะทำยังไงเป็ดจะเปียกฝนไหมเนี่ยเพราะไม่มีหลังคาเขาอยู่ยังไง
เขาอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้
เขาไม่เป็นไรถ้าฝนตกมาเขาก็ออกมาวิ่งเล่น
อ๋อเขาชอบใช่ไหม
น้ำฝน ใช่ ไฟก็ไม่ต้องเปิดเพราะว่ายุงกัด ยุงกัดไม่ถึงเนื้อ
อ๋อเพราะ
เพราะเขาเพราะว่าเขามีปีกแข็ง
พอเขามีปีกแข็งยุงก็เลยไม่กัดใช่ไหม
ใช่ยุงกัดไม่เข้า
ยุงกัดไม่เข้านี่ ยุงไม่สามารถ กัด เป็ดได้เพราะว่าเป็ดมีปีกแข็ง
ถ้า ถ้าวัวนั่นแหละมันกัดได้
ถ้าวัวกัดได้
ถึงต้องเปิดไฟให้
และหนูให้ข้าวเขาเป็นเวลาไหมลูกวันหนึ่งให้กี่ครั้ง
ให้ ให้สองครั้งเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็น แล้วมีอาหารเสริมอย่างอื่นไหมนอกจากข้าว
มีมีน้ำตำลึง
มีน้ำตำลึง
แต่ยังไม่ได้ให้
น้ำตำลึงหรือใบตำลึง
เพราะ น้ำตำลึง
น้ำตำลึงช่วยอะไรลูกทำไมถึงให้น้ำ
ถ้า ถ้าเขาฟักไข่ถ้าตัวเมียตัวนี้ฟักไข่แล้วเราก็ต้องให้กินจะได้บำรุงเขา
จะได้บำรุงให้
ให้เขาไม่ได้เป็นไรตอนตอนออกไข่เสร็จ
อ๋อ
ให้เขาแข็งแรงกว่าเดิม
เก่งมากๆเลยลูกเก่งมากๆเลย อืมไหนขอดูลูกเป็ดหน่อยสิ
เขาจะวิ่งเร็ว
อ๋อเนี่ยวิ่งเร็วเห็นไหมนี่เขากลัวคนหรือเปล่าลูก
อืมใช่เมื่อวานวิ่งไล่ทั้งวัน
อืม นี่
นี่เข้าไปในนี้
เออเอออันนะน้องเป็ดกลัวน้องเป็ดกลัว
เด็กกลัว
เห็นไหมเขาพากันไปอยู่ตรงนั้น
พากันไปอยู่หมดเลยอันนี้ทำที่ไว้ให้เล่นน้ำ
อืม อ๋อนี่นะน้ำของเขาเล่น
ครับ
โอเคโอ้เก่งจังลูกเก่งจัง เก็บเงินก็เก่งด้วยนะเนี่ย
อันนี้จะซื้อมาอีกหนึ่งตัว
จะซื้อมาอีกหนึ่งตัว
ซื้อเป็ดปากโอ้ซื้อเป็ดเทศมาอีกหนึ่งตัว
ตัวผู้หรือตัวเมียลูก
ตัวเมีย
ซื้อตัวเมีย
ครับ
เพราะมีตัวผู้อยู่แล้วหนึ่งตัวเนาะ
ใช่เขาผสมพันธุ์ได้
อืม
อันนี้เก็บเงินได้แล้ว
เก็บเงินได้แล้ว เก็บเงินวันละกี่บาท
ตอน เก็บเงินวันละยี่สิบบาท
นี่แล้วยายให้ไปวันละกี่บาท
วันละยี่สิบบาท
แล้วหนูไม่กินอะไรเลยเหรอ
กินในบัตร
กินในบัตรอ๋อมีเงินเติมบัตรไว้ใช่ไหม
ใช่
ขยันจังเลยลูก อ่าลูกเป็ดมาแล้วเห็นไหมเขาอยากว่าออกมาแล้วลูกน่ะทำไมเขาทำปากแบบนั้นน่ะเขาหิวหรือเปล่า
ไม่รู้เขาชอบทำแบบนั้น
<laughs> เขาชอบทำแบบนั้น